ตอนแรกหนูมาก็เฉยๆก็ยังไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ ก็ขอไปก็เห็นผลโชคลาภอะค่ะ ตั้งแต่กลับไปอะค่ะ จนถึงณปัจจุบันนี้ค่ะ ก็ได้ทุกงวดเลย ชื่อนางสาวเบญจวรรณทีกระโทกนะคะ มาจากจักราชค่ะ อันนี้ครั้งที่สามค่ะ วันนี้มาแก้บนค่ะ ขอเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายแล้วก็โชคลาภค่ะ ที่บ้านนะคะขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็มีลูกค้าบ้างไม่มีลูกค้าบ้างอะค่ะ ก็เลยมาขอให้ค้าขายดีอะค่ะ อาจารย์นะคะก็บอกว่าให้ไปจุดธูปก็บอกว่าขอให้ค้าขายดีลูกค้าไหลมาเทมาแล้วก็ขอโชคลาภอะค่ะ พอขอไปก็เห็นผลค้าขายดีค่ะ ลูกค้าเยอะโชคลาภก็วันแรกที่มานะคะ กลับไปก็ถูกหวยไทยค่ะ หลังจากกลับไปก็มีแต่แบบโชคลาภอะค่ะ จนถึงณปัจจุบันนี้ค่ะ ก็ได้ทุกงวดเลย ตอนแรกหนูมาก็แบบเฉยๆก็ยังไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ ก็เห็นเขามาหนูก็เลยอยากมาด้วยบนไว้ สองพัน นัด ครั้งนี้ถ้าหนูกลับไปได้อีกก็หมื่นนัดนะคะ
มูยังไงให้คุณสำเร็จ บางคนเข้ามาในนครยักษ์ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องสำเร็จ หรือไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่สำเร็จเลย ขอให้คุณตั้งจิตตั้งใจ ขอพรในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเดือดร้อน และขอพรด้วยใจอันบริสุทธิ์ ขอให้เชื่อมั่นในศรัทธาที่คุณมี และคุณมูให้ถูกที่มูให้ถูกเวลาไปให้ถูกจุดเราศรัทธาที่ไหน แล้วที่ไหนเกื้อหนุนเรา แต่นครยักษ์ยินดีต้อนรับทุกท่าน ทุกคณะศรัทธามูให้มีปัญญา และอาจารย์มีความรู้สึกว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะมีอะไรดีๆ ที่จะมอบให้กับชุมชนและสังคมอีกมากเลยครับ